อร่อย
พิซซ่าชีสแฮมปูอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นเป็น แต่ถ้า
กูเกลียดหน้ามึงไงอีฟ เดี๋ยวโทรหาลูกค้าก่อนนะครับแป๊บนึงนะฮะ แล้วก็มึงก็ไม่จอดแล้วไอ้สัตว์
อยู่ไหมอ่ะ
ไปแรงไปแรงไป ขี่เร็วไปแบบเมื่อกี้นี่ดิ
ประมาณนี้ก็ช้านะ
เมื่อกี้มึงขี่เร็วไป
ไม่ทางมันไม่ดี ใช่แบบเนี้ย ใช่ไหม ใช่ไหม ได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่ สามสิบ
Searching for a place, looking for a name, anywhere to feel brand new. Little things add up, make it all enough. Ordinary and new, and you. Hot coffee, laying in the shade, good news, good looks, old friends, and you. Hot coffee, late talks, long walks, Letters in the mail, and you standing in these laces, dancing in these shoes. Right here, right.
อ่ะวันนี้อยู่กับ Berb Channel ครับผมวันนี้เราพามา ย่านเคฟอ่าก็ร้านอร่อยย่านดังแถวอ่าสาสาธุประดิษฐ์พระรามสามนะ ร้านนี้เลยบอกได้เลยว่าแม่ค้าแซ่บมากขอให้บอกเลยนะฮะวันนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ที่ร้านบังกะนินะครับในเอ่ออยู่ในตรงซอยของโรงเรียนสารสาสน์พัฒนานะครับผมเราเอาแม่ค้ามาเลยนะฮะมาสัมภาษณ์เลยนะครับว่ารสชาติเครปเป็นไงนะครับ
ก็
คอเป็นไร
ขอแบบว่าหมายถึงว่าตัดตัดเข้าฉากไงตัดเข้าฉากกูเลยจะติดคอนิดนึง ไม่เป็นไรขำได้เอาฮาเลยเออเออ
คือร้านเครป
คุยใคร
คือก็มันไม่มีอะไรก็แค่แบบเหมือนอยู่ดีๆก็คือเหมือนอยากอยากอยากจะเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
มันต้องเอาเอาเอาแม่ค้าอีกแล้ว อ่า
อะฮะในช่วงแบบว่าแล้วก็มาเข้าช่วงโควิดด้วยอะไรด้วยแล้วก็คือแบบ
อันนี้นี่
เขาเรียกว่าอะไรคนเริ่มไม่ค่อยออกจากบ้านกันเมื่อก่อนแล้วคิด
เข้าช่วงโควิดนี้
อ๋อกินไปก่อนแล้ว
มาก่อนว่าอยากอยากจะทำคือเป็นเป็นอาชีพที่แบบใฝ่ฝันว่าอยากจะทำเพราะว่าเป็นคนที่ชอบกิน
อืม ไฟฝันเลยเหรอเคฟ กินเคฟชอบกินเคฟเฮ้ยผมก็เป็นคนชอบกินเคฟนะ
กินเครปมาก
ไม่คุณมองคุณ
ใช่
หายาก
มองคุณมองอะไรครับเนี่ย
ใช่
เอาผมมองคุณไง มองแม่ค้าด้วยแม่ค้าสวยแม่ค้า
อ๋อ
ใช่
สวย
อ๋อโอเคโอเค
เออเออเออ
นั่นแหละค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการที่อยากจะทำอยากจะ
คุณชัดเจนนะ
ใช่
ทำ <chuckles>
ถูกผมมันแผลบเลยไม่ใช่ร้อนจากเตานะร้อนเพราะแดด
อยาก
อ่ะต่อ
มันเป็นเริ่ม
เอาต่อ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 
ต่อต่อ
ต้นแบบอยากทำก็ทำเลย อยากทำก็ทำเลยเท่านั้นเอง
อ๋อ
ถ้าตามสโลแกนทั่วไปเดี๋ยวเราผมผมจะดึงเข้าเลยอ่ะ แล้วแบบทำเคปอยู่แล้วโดนโดนความร้อนจะร้องไงอะไรเงี้ยผมผมดึงเข้าเลยดีกว่า
มึงจะตีแป้งเดียวเลยใช่ไหม
ค่ะ
ก็ผมนี่วันนั้นเอ้ยผมเพิ่งกินเคฟไปก็รสชาติอร่อยมาก แล้วหลังๆก็สั่งกินหลายทีเลย
ใช่
ร้านนี้เหรอ
เอางี้ดีกว่าเมนูเด็ดส่วนใหญ่ที่แม่ที่ลูกค้าสั่งอะ
อ้าว เอานิ่งนิ่งเลยเหรอ
อะไรอะ
ร้านนี้เลยเหรอ
ร้านนี้ไงร้านนี้ไง
อ๋อไม่มีป้าชงป้าเฉยไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อเอาร้านนี้กินร้านนี้ใช่ไหม
อ่ะกินร้านนี้
โอเค
ไปเชื่อรอนาน
อ๋อ
ไอ้นี่นานกว่า ไอ้นี่นานกว่า
เฮ้ยแต่ว่า
อ่าในช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับคนก็ไม่ค่อยออกมาจากบ้านเนี่ยทีเนี้ยเราก็จะต้องเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านหรืออาจจะอยู่ในพื้นที่สีขาวนะครับอย่างในโซนตรงนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่สีขาวนะเขตยานนาวาบางคอแหลมเนี่ยอยู่อยู่ก็เป็นพื้นที่สีขาวอยู่นะฮะ ก็ถ้าใครแบบอยากมากินเคฟมาอะไรที่เนี่ยก็ยังออกมาได้อยู่นะหรือถ้ากลัวนะครับก็เดี๋ยวเรามีบริการส่ง Delivery ไปได้
ใช่ไหมมีจะมีการส่งเดลิเวอรี่ด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ
มีไหม
ที่ใกล้บ้านเนี่ยคือละแวกสาธุเนี่ยสองชิ้นขึ้นไปส่งฟรีแต่ถ้าสมมุติอะเถิบออกไปหน่อยประมาณสะพานสามสะพานสองอะไรอย่างเงี้ยค่ารถอาจจะขอประมาณสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่ระยะทาง
อ่า อ่า อ๋อแล้วแต่ระยะทางนะอ่าสำหรับใครสนใจก็สั่งกันได้เลยนะฮะตามระยะทางนะฮะไม่ไม่แพงนะผมว่าเคฟก็อร่อยด้วยนะครับผมแล้วส่วนใหญ่นี่เมนูที่ขายดีเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
จะเป็นเมนูอะไรบ้างแบบคนจะชอบสั่งคาวหรือสั่งหวาน
เอ่อถ้าเป็นผู้ใหญ่ส่วนมากจะสั่งเป็นคาว จะสั่งเป็นพวกแบบว่าพิซซ่าชีสแฮมปูอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นเป็น
อ๋อสั่ง
<chuckles> แต่ถ้า
กูเกลียดหน้ามึงไงอีฟ
แต่ถ้าเป็นเด็กเนี่ยแต่ถ้าเป็นเด็ก
อ่ะอ่ะ เด็กๆก็จะเป็นหวาน
ใช่จะเป็นหวานพวก
แล้วถ้าเด็กอยากคาวอ่ะ
ก็ได้ก็ทานได้เหมือนกันทานได้หมดอืม
ก็ได้อ่ะก็ได้
แต่แต่เด็กก็ต้องสิบแปดขึ้นนะถึงทานข้าวได้นะ เพราะว่าถ้าต่ำกว่านั้นมันก็ดูไม่ดีไม่ใช่นะอันนี้พูดถึงเครปนะกินได้หมดแต่แต่คาวจะหวานนะเด็กกินได้นะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าผู้ใหญ่นั่นเองนะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ชอบทานคาวนะแต่ฉันอีฟชอบทานคาวอะ
ใช่ ผมไม่ค่อยชอบทานคาว
เหรอฮะ
แล้ว อย่างเงี้ยเราเรา เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์หรือว่าเปิดจันทร์ถึงศุกร์อันย้ำย้ำอีกทีหนึ่ง
ใช่ เอ่อร้านเครปเราจะเปิดแค่เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ
อือฮึ
สุดท้ายนี้ฝากฝากเบอร์ฝาก
เดี๋ยวช่วยฝากร้านหน่อยแล้วก็
ติดต่อร้านหน่อย อ่าอ่าอ่า
มีอะไรบ้าง
ได้ค่ะอ่าฝากร้านบังกะนิด้วยนะคะเบอร์ติดต่อนะคะศูนย์แปดสาม
เดี๋ยวผมขึ้นใต้ลิงก์ให้
หนึ่งสองสามสามสามแปดสามค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ที่ใต้ลิ้นเหมือนเดิมครับใต้ลิ้นเหมือนเดิมนะครับผม
ใต้ลิงก์ใต้ลิงก์ มึงเตรียมแม่ค้าพูดก่อน
อ่าโอเคโอ
เออนั่นแหละ
เอาแม่ค้าพูดใหม่
เคโอเค
สามสองหนึ่ง action
อ่ะ เอาอีกที
ไม่ต้อง
ได้ได้ได้เออเออ
พอแล้ว
เอาสุดท้ายเอาสุด
ฝากได้ที
สุดท้ายอีกทีครับ
ค่ะ ก็ฝากร้าน
ตัวหอมมากเลยนะไหมครับ
ฝากร้านบังกะนิด้วยนะคะเบอร์ติดต่อนะคะศูนย์แปดสาม
ไอ้ยะ
บ้านเกลียด
ไม่คือ
อย่าไปขำดิอย่าไปขำพูดไปเดี๋ยวนี้มันไปใส่ข้างใน
เราก็พูดไงแล้วก็ใส่ เออเดี๋ยวไปใส่ข้างล่างไง
เออ
เกลียดอ่ะไม่ต้อง
เอานิดนึง
เออฝากร้านด้วยค่ะศูนย์แปดสามหนึ่งสองสามสามสามแปดสามค่ะโทรมาได้ตลอดเลยนะคะโทรมาคุยเล่นก็ได้
แล้วก็ แล้วก็
อ่ะแม่ค้าเขาบอกว่าโทรมาคุยเล่นก็ได้ด้วยนะใครว่างก็โทรคุยเล่นเลยนะ
แล้วก็ศูนย์แปดศูนย์สี่
แม่ค้าโสดโสดอยู่
ศูนย์แปดศูนย์สี่ห้าสี่ห้าหกหกเจ็ด เบอร์อันนี้เบอร์ผม
เป็นเบอร์คนขับรถส่งของครับ
<laughs> ไม่ผมบอกแม่ค้าเบอร์ผม
อ๋อ
<laughs>
ไลน์เราอ่ะ อ้าวผม
บ้านเลขที่แปดหนึ่งเก้าอยู่ตรงไหนอะพี่
อุ้ยแปดหนึ่งเก้า
มีเบอร์ติดต่อไหมคะตอนนี้
มีมีเบอร์โทรเขาไหมฮะ
อันนี้เรามา
ระหว่างที่เราอัดรายการอยู่เราก็มีแก๊ปมาถามทางด้วย
อันนี้มันเจ็ดห้าเก้าแล้ว
โคตรเดียวเลยว่ะ เอาละนะฮะวันนี้เราก็มาส่งออเดอร์เครปของเรานะฮะ ตอนนี้เราเข้ามาในสาธุห้าสิบเจ็ดแล้วนะกำลังมองหาลูกค้าอยู่ว่า ลูกค้าเป็นคนไหนนะฮะนะฮะเป็นออเดอร์แรกนะฮะสำหรับวันนี้เลยนะครับผมที่สั่งมานะฮะ เดี๋ยวโทรหาลูกค้าก่อนนะครับแป๊บนึงนะฮะ โทรหาลูกค้าก่อนเหมือนจะหาลูกค้าไม่เจอนะฮะแล้วก็มึงก็ไม่จอดเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงก็ขี่อยู่นั่นน่ะก็เลยชิบหาย
คุยคุยข้างหลังยังสับอยู่นี่
ไหนไหน
นี่
แป๊บนึงนะมึง ฮัลโหลค่ะเอ้ยกูกูคุยไม่ได้ติดหมวกกันน็อกไอ้ชิบหาย ฮัลโหลครับอันนี้เข้ามาในสาธุห้าสิบเจ็ดแล้วอะฮะ อัน
ตรงมาจะมีกำแพงค่ะ
เอาแป๊บนึงนะ ตรงมาจะมีซอยเล็กๆซ้ายมือแล้วก็เลี้ยวขวาใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเลี้ยวขวานะคะ
เอาวันนี้เป็นออเดอร์แรกของเรานะครับวันนี้
หนูเข้าในเพจของกินของใช้ย่านพระรามสามแล้วหนูเจอสองรอบแล้วหนูเลยอยากกิน
อ๋อแต่ยังไม่เคยกินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปกติห้าสิบแต่ว่าพี่ไม่มีเจ็ดสิบบาท
ทำไมโทรศัพท์กูดัง
อ๋อไม่เป็นไรครับผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวลองชิมดูแล้วกันนะครับผมว่ามันอร่อยมาก
ได้ได้ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อ๋อได้ครับขอบคุณมากนะคะ
ใครสนใจแฟรนไชส์ติดต่อได้เลยนะคะ บังกะนินะ เบอร์โทรก็ตามหน้าร้านเลย
อ่าจะสั่งเครปหน่อยครับ
ได้ค่ะ เมนูอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
อันนี้เลือกตามที่ติ๊กได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมเอา วานิลานมสด เป็นแป้งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้กินข้าวเอาชีส แล้วก็ไข่ไก่ ติ๊กดีกว่าแต่แม่ค้าจำไม่ได้
ได้ค่ะ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวตบแม่งเลย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ลุงอะไรคะเขียนได้เลยค่ะ
ลุงที่นี่มีเหล้าไม่มีเหล้าขายเลยครับ
ลุงที่นี่ไม่ไม่ใช่ร้านลาบลุง อร่อย เอ๊ะโอเคครับหนึ่งหาผมโม้ อืมอืมเชฟอืม อืมอืมอืม ฮะ
ชีสชีสเหรอ
อืมกระดาษ ทีนี้ร้อนๆนี่กินเข้าไปนะบอกได้เลยลอยมานี่ลอยจังหู
เคฟเคฟร้านใครเนี่ย
เชฟลองปั้นเกลือ เออ
กินเค้กใครวะ
อันนี้เป็นเครปของร้านบังกะนิเหรอ <laughs> มาซุ่มจริงเหรอมันอร่อยอะไรขนาดนี้
ทำไม่ได้อะ อยู่ไหมอะ อืมเขาอยู่เขาหันหลังอยู่อ่ะ
ค่ะ
อ่า อันนี้ของพี่นะคะพี่รสชาติเครปเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ รสชาติเครปอร่อยค่ะ แล้วก็กรอบ เนื้อเครปกรอบมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รสชาติโอเคเลย
โอเค โอเคนะคะ
ค่ะหวานนุ่ม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวยมากเลย
หลังหลังจากที่ได้ชิมนะ
ไปทำต่อไปทำต่อไปทำเรื่อยๆ
รู้เลยว่าใช้ของดี ไม่ชิ้นเล็กทุกอย่างชิ้นใหญ่หมด ทั้งเป็นแฮมไก่หยองก็ให้เยอะ แล้วก็ซอสโดยทั้งแป้ง
คือเอาง่ายคือให้แบบไม่กลัวขาดทุนเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เพราะกินจนเนี่ย โอ้ยไม่อยากกินหรอก
แป้งเป็นไงแป้งเป็นไงแป้งแป้ง
กรอบกรอบ
กรอบไหม
กรอบมาก